สวัสดีครับผมจ่าล้ำชาวนาวันนี้มีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชม ไปชมพร้อมกันครับ ด้านหน้าท่านผู้ชมในขณะนี้คือต้นอลางหรือนนทรีป่า เดี๋ยวเราไปโฟกัส น้องของเขาใกล้ๆนะท่านผู้ชม ต้นนนทรีป่าหรืออลางต้นนี้นะครับอายุหนึ่งปี เห็นตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่รุ่นเดียวกันนะเกิดพร้อมกัน นะครับเกิดไล่เลี่ยกันกับต้นกระถินป่าต้นนี้นะครับ ก็เป็นต้นไม้ที่โตเร็วนะครับไม้เนื้อแข็งพอสมควรลายไม้สวย ทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้ สวยงามมากนะครับ นี่ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะท่านผู้ชม เนี่ยโปรดสังเกต เสาดามนะครับที่ผมเอามา ดามน้องเขาไว้นะครับเนี่ย เนี่ยดูความสูงใหญ่นะครับผ่านไปหนึ่งปี เป็นไม้ที่น่าปลูกนะครับ อันนี้เกิดเองธรรมชาตินะครับเอามาฝากท่านผู้ชมอลางหรือนนทรีป่า ไม้ที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่ง เป็นไม้ที่ เนื้อแข็ง ลายไม้สวย มีติดสวนไว้ ไม่เลวเลยนะฮะวันนี้นำมาฝากท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีสวัสดีครับ